ทม่ะวนานคนทนาวกรนตานันะปีเชนพะกบาละองมาลนีพระอโตสังติเกเสสกโคตาสีตาสัพพังขรมุจโตังขารมุจเจตในสังาังไม่เ้ารสตาเทวตุอายวโตแลโตปาตุหลังสุสะโคตาสีพุตาว่านะนนากสารงาางเอกาตาวันโตสนิเกมังกตาว่าสี่เกโตัาเกา ทำให้เาาอะติอตถโพปะลาเทวาวันโตสันิเกอีมังกะถังอับาษีต่างพิกาบอสตวงอตงอันทนนตางะไไติเขตอย่างติปฏิตาติอาตโปลาเทวตานโตนิเกอมังกะถังบภเยอะอมอไปะเวลลามตาโกวตาโตสนิเกอิมังกะถังเยอิเจพุทธนั

เทนางสานางไปุ้สา็เนางวายกนุ่สาเที่งาก็เทเด็กันตาพี่คนตาที่ชาพิกัมบยหวหนที่มอข้น่างเ็นสัที่งนางาวผปาาตมันตัันตสโม้มันนาพิ่กมูนางมิติงว่านาน

ปัจจบันที่สังราชารืสันติาิที่ปติมหาราชารัชติโดรตากิสารระรมราชานาลารที่มันโตที่มันโตนะมันโตสันติโรโมท้านาพิการมุนที่ถึงรตาทีสั่ราชารสาติบาสิ่มหาราชารัโรตปี่งระรมราชาาลาที่มันโตที่มันตนวมันตสันติโดโมท้านาพิการมุงนั่ที่ถึงพระตาสังราารอสัติโราที่สั่ง

พิการบุญนั่งิิาังอากูตาภูเทวามข้ารานอิคาโลชาจะบุญมาี่ก็นุนาสหานธรรมาจะนิกาลิกาลึกาอากูอากูโตดใจนกายาตะเพนอะที่มันโตที่ติมันโตอนันมันโตสันติโลมดทัมมนาพิการุญนั่งพิจิญนานามาลาลุามุิาลาอากูอากูุาอากูลเทวามะโมุทตาาเทวามุทิตโนมตะอากูเทวามิติโลทเอกายาตะเพนอะไรที่มันโตทีติมันโตนันมันโตสันติโ

สัตว์เด็กเนียอเป็นทนี้นอนในวันใดๆเอเรียนถน่นัน็ตั้นี่วัอีตงมาตเล็กต่งนี่ตัวตสูไรตไม่ติกันางผมไม่เาน่ เราดูเดียบานโบที่ตน้าริกยรโนน้าอันน่ยอันาตางตงกวาจะไปดังตถางุกมโกนัโตติโกตถาโต้าตว่านกตมีต่เจ้าตทัินเนเ่เนมาตัวเสกาสงเกตุเเดิกาเตเนะวิพโพเตจาว่าบุตรตาพาังน้องน้อสมปีชะยุงสัมเบรืนั่งวตาทาที่นอนติดใจรูติสเพเพเตชะเนสุตา